สวัสดีค่ะวัน
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะมาพบกับยูนะคะที่โตออโต้คาร์นะคะบนถนนกาญจนาภิเษกนะคะ วันนี้นะคะยูจะพาทุกคนนะคะมาพบกับลูกค้าท่านหนึ่งแล้วเรามาสัมภาษณ์ความในใจกันว่าลูกค้าท่านเนี้ยรู้จักโตโต้คาร์ของเราได้ยังไง แล้ววันนี้มาซื้อรถกับเราเป็นรถรุ่นไหนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อย่างแรกนะคะ ขออนุญาตสอบถามก่อนพี่ชื่อพี่อะไรคะ
ชื่อโจครับ
พี่โจนะคะ พี่โจเดินทางมาจากไหนเอ่ย
อ่าอยู่จังหวัดนนท์ครับผม
อยู่จังหวัดนนท์ไกลไหมคะมาจากนู่นมานี่
แป๊บเดียวครับประมาณ ยี่สิบ นาทีก็ถึงแล้วครับ
ยี่สิบนาทีแล้วพี่โจวันนี้มาดูรถอะไรกับทางโตเรา
ครับ อ่าตั้งใจจะมาดู FORTUNER ครับ
อ๋อ
อ่า
คือตั้งใจหา FORTUNER ใช้
ใช่ใช่ฮะ
ค่ะ แล้วต้องถามก่อนว่าพี่โจรู้จักโตโต้คาร์จากไหนเอ่ย
ก็เคยเพื่อนเคยมาซื้อแล้วก็น้องก็เคยมาดูครับ เพราะว่าที่นี่รถคุณภาพดีครับใช้ได้ครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ ก็คือพี่รู้จักโตโต้คาร์เนื่องจากว่ามีเพื่อนเคยมาซื้อแล้ว แล้วก็น้องเขาก็เคยเข้ามาดูรถแล้วรอบนึง
ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าตัวพี่ยังไม่เคยเข้ามาเลยอ๋อ
ยังครับ
แล้วเข้ามาครั้งนี้ครั้งแรกรู้สึกยังไงกับทางบริษัทของเราบ้างคะ
อ่าก็เออ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถเรื่องการบริการหรืออะไรเงี้ยจ้ะ
เรื่องรถ เรื่องรถ ราคารับได้แล้วก็
ค่ะ
เรื่องคุณภาพเรื่องอะไรก็ใช้ได้ครับแล้วก็การบริการของพนักงานก็โอเคเป็น
ค่ะ
กันเองดีครับ
โอเคค่ะ ก็คือสรุปง่ายๆว่าวันนี้คือพี่โจมองว่าไม่ว่าจะเป็นสินค้านะคะ ในเรื่องราคาหรือว่าการบริการก็คือพี่โจมองว่าโอเคผ่านในสายตาพี่ใช่ไหมคะโอเค
ครับ
ถ้าอย่างนั้นต้องถามอย่างนี้ก่อนว่า ถ้าในอนาคตเนี่ยมีคนอยากจะซื้อรถอีก คนรู้จักหรือแม้กระทั่งพี่โจอยากจะเปลี่ยนรถอีก มีโอกาสที่จะเข้ามาที่โตโต้คาร์ไหมคะ
อ๋อมีมีแน่นอนครับผม
โอ้
ฮะมีแน่นอนครับเพราะว่าเอ่อรถของโตออโต้คาร์นี่คุณภาพ
ได้ค่ะ
เกรด A ใช้ได้ครับ
โอเคขอบคุณค่ะพี่โจถ้าอย่างนั้นนะคะยุขออนุญาตนะคะ
ครับ
ประเมินความพึงพอใจของพี่โจก่อนว่า วันนี้พี่โจประทับใจการบริการและ สินค้าของโตโต้คาร์มากขนาดไหนนะคะ โดยการที่ว่าหลังจากที่ยุนับหนึ่งนับสองนับสามนะคะ อาจจะขออนุญาตให้พี่โจกดไลค์ถ้าประทับใจและถูกใจนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าพี่โตพี่โจรู้สึกว่าเฉยๆการบริการก็ธรรมดารถก็โอเคก็แค่อยากได้ก็เลยมาซื้อเฉยๆอะไรเงี้ยก็ยืนเฉยๆหล่อๆอย่างนี้ได้เลยนะคะ
ครับ
อย่างนั้นเรามาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้พี่โจรู้สึกยังไงกับยูนะคะโตโต้คาร์แล้วก็ยูจะได้เป็นยูโตโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจได้หรือเปล่านะคะ ขออนุญาตนับนะคะ นับหนึ่งนะคะ นับสองนะคะอุ้ยตื่นเต้นค่ะ นับสามค่ะ
ให้สองไลค์แล้วครับ
โอเค ขอบคุณพี่โจมากนะคะ วันนี้นะคะที่ให้โอกาสโตโต้คาร์นะคะได้ บริการพี่โจนะคะ แล้วก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของโตโต้คาร์นะคะอวยพรให้พี่โจนะคะ มีความสุขความเจริญนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ